Five, four, three, two, one, go.
ครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่เอ่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเดี๋ยวนี้ก็ผมก็จะมาสรุปผลการดำเนินงานแล้วก็ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมของการเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของรายการในวันนี้ตามปกติธรรมเนียมของ YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์ก็ผมก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนแล้วก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับก็ผมชื่อ teerapun thongsakul ครับชื่อเล่นชื่อกอล์ฟแล้วปัจจุบันนี้อายุ สามสิบแปด ปีประกอบอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ช่อง teerapun thongsakul Channel นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเอ่อเทศกาลมหากุศลทานบารมีเทศกาลกินเจ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มูลนิธิสงลำปางสงเคราะห์จังหวัดลำปาง ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมตามมาแล้วก็เวลาดังกล่าวแล้วก็กระผมก็ได้ทำหน้าที่สื่อมวลชนในการบันทึกภาพแต่เก็บข้อมูลตลอดจนเผยแพร่ข้อมูลสื่อออนไลน์ ซึ่งในการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้ถือได้ว่าสำเร็จลุล่วงสุดอันถือว่าได้ดีนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปวิดีโอชิ้นนี้ก็ผมต้องขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดไปของผมต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาณโอกาสนี้ ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจในผลงานยูทูบเบอร์ช่อง teerapun thongsakul Channel แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในการทำรายการในครั้งต่อไปนะครับ ผม teerapun thongsakul สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
เรียนเฉยๆ มีตั้งแต่ตู้ใหญ่ อันนี้มันจะเจ็บนะ
เก่ง เก่ง.
南无天烧灰香诸菩萨。南无香烧灰香诸菩萨。南无香烧灰香诸菩萨。无相心ชิมมุยเมียวปะ นำโมเยี่ยงซิวฟุยเสียงจูฟูปูซา ผู้สวยเทียนจงปากเกาปูจูเสียวใจเยี่ยงซิวเมียวเก่งอยู่ซื่องอบุญอีซื่อฟูใจเก่งเทียนคงจิตจูเทียนจงตีเสร็จฟังฟังปาปูซื่อจงกวนนังปักเยายือซื่อมันสุสิลีผู้สักจงชอยือขีเชียนปักผู้ยงซื่อจุนผูกเทียนตีวังจอยปูปุยจินจงเซ็งซื่อเสียงปูหังทำเบงชุนตงหมกอีกไกยาวปักเต้าชียินจือซอจูจอยหอปูซื่อเซ็งอีเจ้าเทียนจงไหวควันไหวเต่งจุยจุนจุยเสียงไหวยงซื่อจุนไหวจงสินสวยอีชายเลินเทียนทำใจคุยเหียงตือซื่อซื่อจุนเต้ามันสู้สิลีผู้สักกิมจูตาจงยงเสียงใจเสียงใจงอกิมไว้นี้กิมหมกซื่อจงเซ็งผู้สินยินเยาอีตรงไหลซื่อคำกงจือจือซื่อชียินจุนเซ็งผูกปีปุนเซ็งเงินสีวันลุยกงเต็กแจแยอีซื่อซื่อจุนเยียบสวยปักเต้าชียิน ปูอาเซ็งเฮา เต็งเฮยาลี ปักเต้าตี ตากุยยังเมงคำลองไทยเซ็งกินสือตงฟังจุยเซ็งซือไกวันอีโท จี อายี ยีลาเต็งยาลี ปักเกาตีตากุยยังเมงคำลองไทยเซ็งกินสือตงฟังจุยเซ็งซือไกวันอีโท จี อายี ยีลา เต็งยาลี ปักเกาตีตากุยยังเมงคำลองไทยเซ็งกินสือตงฟังจุยเซ็งซือไกวันอีโท จี อายี ยีลา เต็งยาลี ปักเกาตีอือตาโคกกินเจงกีมุนกินเซ็งกินสือตงฟังเมียวเป่าซือไกกวนอินจื้อ ใจ อายี ยีลาเต็งยาลี ปักเกาตีอือตาโคกกินเจงกีมุนกินเซ็งกินสือตงฟังเมียวเป่าซือไกกวนอินจื้อ ใจ อายี ยีลา เต็งยาลี ปักเกาตีอือตาโคกกินเจงกีมุนกินเซ็งกินสือตงฟังเมียวเป่าซือไกกวนอินจื้อ ใจ อายี ยีลา เต็งยาลี ปักเกาตีสันตาสินจินเลินโลกตุนเจงเซ็งกินสือตงฟังยงจูซือไกกิงเซ็งเซ็งเจ้า อายี ยีลา เต็งยาลี ปักเกาตีสันตาสินจินเลินโลกตุนเจงเซ็งกินสือตงฟังยงจูซือไกกิงเซ็งเซ็งเจ้า อายี ยีลา เต็งยาลี ปักเกาตีสันตาสินจินเลินโลกตุน 建成金是东方，中秋是该金色色教，阿姨伊拉登呀哩。巴高的是大汉阳明文空脑圣经是东方，不要是该追圣经相，阿姨伊拉登呀哩。巴高的是大汉阳明文空脑圣经是东方，不要是该追圣经相，阿姨伊拉登呀哩。巴高的是大汉阳明文空脑圣经是东方，不要是该追圣经相，阿姨伊拉登呀哩。巴高的乌达比当金银坚坚圣经是东方，坚就是该光大的会，阿姨伊拉登呀哩。巴高的乌达比当金银坚坚圣经是东方，坚就是该光大的会，阿姨伊拉登呀哩。巴高的乌达比当金银坚坚圣经是东方，坚就是该光大的会，阿姨伊拉登呀哩。巴高的六大古巴给古风的圣经是东方，巴一是该巴海洋阿姨，阿姨伊拉登呀哩。巴高的六大古巴给古风的圣经是东方，巴一是该巴海洋阿姨，阿姨伊拉登呀哩。巴高的六大古巴给古风的圣经สือ东方，八一四该发太阳啊咿啊咿咿啦叮呀哩。八刀的西大表演观头金观圣经是东方，门耶是该用是琉璃光，啊咿咿啦叮呀哩。八刀的西大表演观头金观圣经是东方，门耶是该用是琉璃光，啊咿咿啦叮呀哩。八刀的西大表演观头金观圣经是东方，门耶是该用是琉璃光，啊咿咿啦叮呀哩。八刀的八通天外不圣经是西方，妙一是该发将将啊。